สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับ เอามาเนื้อคนเดียวพี่น้องบรรยากาศลมเย็นๆคือเก่าพี่น้อง ได้เมนูที่เด็ดเลยพาพี่น้องมาลงทะเลนะครับเด้อ ตำสะตอหนวดหมึกกระดองจิ๋วพี่น้องเด้ออ่า หรือว่าหนวดหมึกกระดองหน่อยพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ บ่ต้องตักพี่น้องเอาเอาเอานี่ให้พี่น้องเบิ่ง หนวดงามงามพี่น้องกรอบๆเลยพี่น้องเด้อเด้งๆเลยว่าซั่นเอา แซ่บๆนำกันพี่น้องเอาเอาสดน้ำมาเลยครับเด้ออืม อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง มามามีมะลาหน่อยแบบมาเป็นกระตักเลยพี่น้องพุ่นนะเฮ้ยมะลาหน่อยงามงามมะลาหน่อยพี่น้องแล้วก็มีผักกรอบๆขนมจีนสีเขียวพี่น้องอืม แล้วก็แลดิด มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันนี้นำกัน แคบหมูนำ มีแคบหมูมานำ เอาจวดเลยดีกว่าบัดนี้โอ้หนวด หนวดมืองามพี่น้องงามขนาดนั้น อืม แซ่บของแท้อีพี่น้อง อืมนั่น หน่อยหน่อย พอดีกินพี่น้อง อืมสตอหน่วยง่ายหนึ่ง อืมปุ่น ข้าวปุ้นมันนี้ได้ เส้นเขียวมาพี่น้อง ข้าวปุ้นสี อืม แกมมะละหน่อยเนี่ย แซ่บพี่น้องมะละหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บนำกันครับ <laughs> อืม มีได้แต่ตอมีแต่น้อยอ่ะเอ้ยได้แต่ตอมีบางใหญ่มา แต่บาละน้อยๆ อืม ครบเสร็จเลยมันเนี่ย อืม ปุ่นเพิ่นว่า ใส่บวงเลย สดอะไรพี่น้อง อืม ยำกรุบกรุบพี่น้อง กรอบ แลดิด อืม <coughs> แนวมักเลยพี่น้องมื้อนี้ แซ่บดี อืมจักใส่มือใส่ช้อนแล้วพี่น้อง ถาดบักง่ายหนึ่ง น้อยอีดีไปหน่อย <laughs> จะว่าแซ่บดีเอามาตำ อืม ข้าวปุ้นงามมันนะเส้น เสียวเลย จากส่วนจากมือเอา ว่ากันพี่น้องเอาเอาเฮีย <laughs> ตักเอาเลยเอา หน่อยได้แก่ เรื่องเหลืองเลย ไม่ดีกิน สดเอาดีกว่าพี่น้อง เนาะ เปลี่ยนใหม่ เส้นกระปุ่นมันงาม มันจุดเตียว อืม คือไอ้แบบนี้ อืม เผ็ดจวดจัดเลย เผ็ดเก่าไปเนาะ คืออยู่ส่งคืออยู่ เส้นกระปุ่นมันงามไปเนาะ โอ้ยเส้น อืม อืมเอาทายมาปุ่น อืม จึงแซ่บต้องเผ็ดพี่น้อง เนาะ บุญ แบบหลายเลย ต้องแซ่บต้องเผ็ดไปหน่อย อืมขาดบางไงไปหน่อย บ่เบิดสวย เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำกันพี่น้องก็ได้ ตำสตอหนวดหมึกจิ๋วหรือว่าหนวดหมึกกระดองหน่อยพี่น้องแซ่บของแท้นะพี่น้องนะทึ่งแซ่บทึ่งเผ็ดนะครับกินผู้เดียวครับพี่น้องนะครับ ก็ ถ้ากินสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ นี่อาจจะกินบ่เบิดเดียวไปกินต่อพี่น้องโอ้ทึ่งแซ่บต้องเผ็ดหลายนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่ง ในเฮ็ดคลิปดีๆครับทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับพอดีแฟนเพจก็สร้างใหม่นะครับอ่ามีเป็นเพจเป็นเพจสำรองครับฮ่องป่งใจหลอนสุดยอดคือใบอ่อนกับฝากพี่น้องเลยนะครับเด้อเข้าไปกดติดตามนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ผมยังไลฟ์พี่น้องแล้วพอคลิปหน้าสวัสดีครับ